สวัสดีครับ วันนี้ วันเสาร์ว่างๆนะได้ฤกษ์ได้ยามแล้ววันนี้จะพา มาเอาแหนแดงที่น้าเล็กเลี้ยงไว้ในกระมังนะเดี๋ยวจะเอาไปเลี้ยงปลานะปลาที่อยู่ในคลองเรานี่แหละนะ เนี่ยแหนแดงเป็นมีประโยชน์นะเอาทำปุ๋ยก็ได้เป็นอาหารปลาก็ได้ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ฮะเยอะมากๆเลยเนี่ย ให้ดูน้ำข้างล่างใสปิ้งเลย น้าเล็กก็เอาน้ำจากคลองนี่แหละนะ เบามากเลยนะเนี่ยนะ เยอะ เดี๋ยวเอาไปโยนให้ปลากัน เนี่ยประโยชน์ของเขานี่ถือว่ามากมายเลย ใช้ทำปุ๋ยก็ได้นะ เอาไปให้อาหารปลาเลี้ยงสัตว์นะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้ เวลาเราเก็บเนี่ยเอาไปเนี่ย เราก็จะเหลือไว้นิดหน่อยนะ เหลือไว้ไม่เยอะ เอาไว้ให้เขา ขยายพันธุ์เพิ่มนะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัปดาห์2สัปดาห์มันก็เต็มใหม่อีก เหลือไว้ไม่เยอะหรอก ที่สำคัญพวกนี้ถ้าเกิดว่าเรา ให้เขาได้รับแสงดีๆเนี่ย พวกนี้จะขยายพันธุ์เร็วมาก น้ำสะอาดน้ำใสอย่างเงี้ย รับรองฮะ สุดยอดแน่นอนนะขยายพันธุ์ได้ นี่ ก็ได้เยอะอยู่นี่เดี๋ยวให้ดูในร่ม นี่ฮะ ถือว่าเยอะเลย เดี๋ยวเอาไปเลี้ยงปลากันนะปลาอยู่ในคลองเนี่ย นี่ น้าเล็กก็มาที่คลองแล้ว ก็มาโยนให้ปลานะ เดี๋ยวปลาเล็กปลาน้อยเขาจะมากินนะ ก็ ฝึกให้ปลาที่มัน กินพืชนะบางทีมันไม่เคยเห็นไม่เคยกินมันก็ อาจจะไม่ค่อยได้ กินเท่าไหร่ แต่ พอมันได้กินแล้วต่อไปมันก็จะ พอจับเจอปุ๊บมันก็จะมากินเลยนะ แต่ปลาที่กินแน่ๆคือปลาตะเพียนฮะ ปลาตะเพียนนี่ชอบเลย ปลาแรดเนี่ยยังงงๆอยู่นะ เนี่ยโดนลมพัดไปละ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะเลยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ